สวัสดีค่ะมันนี้มาพ้อกับสาวศรีแล้วนะคะมันนี้สาวศรี กินตำบักหุ่งนะคะมันนี้ หิว อยากกินส้มตำ อืม ส้มตำใส่แซลมอนนะคะ แซลมอน จวด อืม ครับ คิดอยาก อืม เปลี่ยนแบบ ไม่นะคะ วันนี้ไม่ใส่มือ อืม อืม เข้ากันในขนาด อืมคิดอยากกินหมักส้ม คิดอยากกิน อืม อืม จวด ตำใส่พริกแห้งนะคะ แซ่บขนาด บักหุ่งก็กรอบดีดี แต่หอดบักทั่ว อืม อืม แซ่บ อืม นั่งลายแล้วค่ะ คลิปนี้สาวศรีก็ขอไปจวดตัวหลังบ้านนะคะ ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย